นี่คือบ้านของประชาชนอยู่ข้างในนะคะ ประชาชนจะไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้ว แล้วไทยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ และที่นี่เป็นแผ่นดินของกัมพูชาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไทยมาเอาไม่ใช่ของไทยนะคะ เป็นของกัมพูชาและไม่ใช่ AI ด้วยค่ะ แล้วประชาชนเดือดร้อนจะไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้วค่ะ
ล่าสุดเด็กเขมรออกมาอวดดี พูดภาษาไทยเพื่อหล่าประเทศไทยเข้าข้างเขมร เพื่อคิดว่าจะได้ทุนเรียนฟรี แต่ล่าสุด เด็กเขมรคนนี้ที่ปากดีหล่าประเทศไทย ออกมาขอวิงวอนประเทศไทย เพื่ออยากได้ทุนเรียนฟรีจากประเทศไทยคืน และที่สำคัญอยากมางานวันเด็กประเทศไทย โอ้โห เขมรนี่ไร้ที่พึ่งพาจังเลยเนาะพี่ๆ FC เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังปากดีอวดเก่ง บอกว่าจะให้ทุนเรียนฟรีกับเด็กคนนี้ แต่น้องเดียร์ได้ไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งบอกว่าได้แค่ปลากระป๋อง แต่ที่บอกว่าจะได้ทุนเรียนฟรีนั่นคือโกหกกันเอง จนล่าสุดเด็กเขมรคนนี้ต้องออกมาวิงวอนประเทศไทย เพื่ออยากได้ขอทุนเรียนฟรีคืนจากประเทศไทย ไปรับฟังคลิปพร้อมๆ กัน
ด่าน ฟัง อ้าว ไหนบอกปิดด่าน 100 ปีก็ยังไหว หลังเขมรแห่โวยลั่นไร้ที่เรียน จี้ไทยเปิดด่านด่วนเดี๋ยวนี้นะ ดิ้นพล่านหนัก อ้างไทยต้องช่วยเขมรเพื่อมนุษยธรรม ไม่งั้นจะฟ้องศาลโลก โอ้ อะไรวะเนี่ย ยิ่งฟังยิ่งประสาทแดก เพราะล่าสุดครับ ฝั่งเขมรก็เริ่มเก็บทรงไม่อยู่ซะแล้ว หลังออกมาจี้ให้ไทยเปิดด่านด่วนเดี๋ยวนี้ อ้างมนุษยธรรมอย่างนู้นอย่างนี้ แถมขู่จะฟ้องศาลโลกไปอีก แหม ที่ตอนเปิดฉากยิงเขาทำเป็นซ่า พอโดนทหารไทยตบกลับจนกระเด็นออกนอกพื้นที่ แล้วมาโวยวายว่าไร้ที่อยู่ไร้ที่เรียน งานนี้บอกเลยว่าชาวเน็ตไทยสวนกลับจนหน้าชา กรรมใครก็กรรมมันนะจ๊ะ เพราะหลังจากที่กองทัพไทยประกาศศักดา ยึดคืนพื้นที่อธิปไตยที่พวกเขมรเนียนเข้ามารุกรานได้ทั้งหมดกว่า 20 จุด ทั้งบึงตระกวน หมู่บ้านหนองจาน และหนองหญ้าแก้ว ผลก็คือ ตอนนี้คนเขมรที่เคยเข้ามาเนียนสร้างบ้านบนที่ดินไทย ต้องกระเด็นกลับไปอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยฝั่งตัวเองไงครับ พอชาวบ้านเขมรกลับเข้าพื้นที่ไม่ได้ และโรงเรียน 176 แห่งในจังหวัดอุดรมีชัย ฝั่งตรงข้ามสุรินทร์ศรีสะเกษก็พังพินาศจากสงครามที่พวกมันเปิดก่อนเอง จนเด็กไม่มีที่เรียน ทีนี้แหละครับ ดิ้นพล่านกันเป็นแถว ออกมาทูดว่าเพราะประเทศไทยหาเรื่องปิดด่าน ทำให้เด็กๆ ข้ามมาเรียนฝั่งไทยไม่ได้ แหม ฟังดูน่าสงสารจังเลยนะ เหมือนเป็นดราม่ามนุษยธรรมบีบน้ำตา แต่ขอโทษนะ ก่อนหน้านี้ใครล่ะที่เริ่มยิงก่อน ใครล่ะที่ส่งทหารมารุกรานที่ดินไทย พอสู้เขาไม่ได้แล้วโดนถีบตกขอบชายแดน ดันมาเรียกร้องขอความเมตตา ถามจริงๆ มึงจะเอาอะไรกับประเทศกูนักหนา งานนี้ชาวเน็ตไทยไม่รอช้าครับ สวนกลับทันควันว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะตลอด 40 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเราอ้าแขนรับคนเขมรมาตลอดนะ ทั้งให้เข้ามาทำมาหากิน ใช้ระบบการศึกษาไทย เรียนโรงเรียนไทย เจ็บป่วยก็มารักษาโรงพยาบาลไทย แต่พอการเมืองบ้านเขามันเดือด ผู้นำเขาไปก่อเรื่องรุกรานไทยก่อนปุ๊บ ความผิดดันตกมาอยู่ที่ไทยเฉยเลย เขาเรียกว่ากินบนเรือนถ่ายบนหลังคาของจริงครับคุณผู้ชม และถ้าใครจำได้นะ มันมีกรณีเด็กเปรตคนหนึ่ง เด็กคนนี้เคยมาอาศัยเรียนที่ไทย แต่ดันถูกผู้ใหญ่เขมรสอนให้พูดจาด่าทอประเทศไทยออกสื่อ จนตอนนั้นสื่อเขมรยกย่องให้เป็นเด็กเก่งผู้รักชาติ ได้ทุนการศึกษาเรียนสูงๆในเขมรเสียด้วยนะ
นี่คือบ้านของประชาชนอยู่ข้างในนะคะ ประชาชนจะไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้ว แล้วไทยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วที่นี่เป็นแผ่นดินของกัมพูชาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไทยมาเอาไม่ใช่ของไทยนะคะ เป็นของกัมพูชาและไม่ใช่ AI ด้วยค่ะ แล้วประชาชนเดือดร้อนแต่ไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้วค่ะ
แต่ขอโทษครับ ล่าสุดมีข่าวแว่วมาจากฝั่งนู้นว่า ตอนนี้ไอ้หนูคนนี้ยังไม่ได้เรียนหนังสือเลยจ้า พ่อแม่ได้รางวัลเป็นแค่ปลากระป๋องกับข้าวสาร ส่วนที่ดินแถวหนองจานที่เคยเนียนอยู่ ก็โดนทหารไทยยึดคืนไปหมดแล้ว ตอนนี้ครอบครัวต้องระเหยไปนอนตากยุงในค่ายผู้ลี้ภัยฝั่งตัวเองไงครับ ขณะเดียวกันเพจดังอย่างเอเชียนมองไทย ก็เผยข้อมูลว่าทางกัมพูชาอ้างว่ามีเด็กๆชาวเขมรอาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยสงครามชายแดน ราวกว่า 60,000 คนที่กลับบ้านไม่ได้ โรงเรียนพังยับเยิน ภาพที่ออกมาคือเด็กๆต้องนั่งเรียนกลางดินในค่ายบัดเกาจังหวัดอุดรมีชัย เป็นภาพที่เขมรพยายามจะโชว์ให้โลกเห็น เพื่อขอส่วนบุญทางมนุษยธรรมจากไทยครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับ ล่าสุดนายซุนจันโทรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ถึงขั้นต้องรีบวิ่งไปให้สัมภาษณ์สื่อยักษ์ใหญ่อย่างบลูมเบิร์กของสหรัฐ ออกมาพูดเสียงอ่อยว่ากัมพูชาต้องการสันติภาพ จี้ให้ไทยเปิดด่านและลดความตึงเครียดแหมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยนะครับ เมื่อวานยังเห็นทหารพวกคุณฮึกเหิมอยู่เลย พอโดนไทยสวนกลับจนอ่วมปุ๊บ รีบมาอ้างว่าเราจะเป็นเพื่อนบ้านกันไปอีกพันปี พร้อมขอบคุณที่ไทยยอมปล่อยตัวทหารเขมร 18 นาย บอกเลยว่าที่เขาพูดหวานหูแบบนี้ เพราะเขารู้แล้วว่าขืนรบต่อก็พินาศ เศรษฐกิจเขมรตอนนี้กำลังดิ่งเหวจากการปิดด่าน ประชาชนไม่มีกิน เด็กไม่มีที่เรียน โรงงานโดนเผา เขาเลยต้องใช้การทูตมาบีบให้ไทยใจอ่อนเปิดทางให้เขาเหมือนเดิม โดยก็พูดเลยนะครับ ตอนซ่าไม่คิด ตอนติดแล้วมาโวยวาย ไทยเราช่วยมา 40 ปีไม่เคยจำ พอผู้นำอยากลองดีก็มาเผาบ้านเผาเมือง พอโดนเขาถีบส่งกลับประเทศตัวเองแล้วจะมาฟ้องศาลโลก อย่างไรก็ตามนะครับ มาทีนี้เรามาดูฝั่งไทยบ้างครับว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องที่จะให้รับเด็กเขมรกลับมาเรียน หรือเปิดด่านให้คนพวกนี้กลับเข้ามา บอกเลยว่าแต่ละคอมเมนต์คือชัดเจนเป็นเสียงเดียวกันเป๊ะๆอย่างคนแรกเปิดมาแรงเลยครับ บอกว่ารับนักเรียนเขมรเข้ามาเรียนในประเทศเรามันมีประโยชน์อะไรบ้างในประเทศเรา มองไม่เห็นความจำเป็นเลย ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เออจริงครับ ภาษีคนไทยทั้งนั้น อีกเม้นเสริมต่อทันทีว่ายังจะให้ความช่วยเหลือดูแลอีกเหรอ ให้เขาไปดูแลกันเองเถอะ เลี้ยงไม่เชื่องจริง ๆ ส่วนเม้นนี้พูดถึงภาษีได้น่าคิดครับ บอกว่าน่าจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว ลูกหลานคนไทยแท้ๆ ยังต้องเสียค่าเล่าเรียนจุกจิกมากมาย กว่าจะได้เรียนแต่ละที่ลำบากแทบตาย แต่กลับต้องเอาเงินไปเลี้ยงคนอื่น คอมเมนต์นี้ขยี้ใจสุดครับ บอกว่าเรียนไปเถอะโตมามันก็กลับมากัดเราเหมือนเดิม นี่แหละครับ นิยามของงูเห่า คอมเมนต์ต่อมาฟาดหน้าสั่นเลยครับ บอกว่าจะให้มันเข้ามาเรียนทำไม มันดูถูกคนไทย เอาธงชาติไทยไปเหยียบย่ำลบหลู่ไม่จำกันบ้างหรือไง เออ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ภาพมันยังติดตาคนไทยอยู่เลย อีกคนบอกว่าเอาเงินและที่นั่งเรียนมาให้เด็กไทย ดูแลบ้านเมืองเราเองไม่ดีกว่าเหรอ หลายเม้นต์ก็เข้ามาสั้นๆ แต่ได้ใจความครับ บอกว่าไม่เห็นด้วยไม่ต้องช่วยเหลือ ปิดตายตลอดชีพไปเลย มีเม้นต์หนึ่งพูดเชิงเตือนสติว่า ตราบใดที่เขมรมันยังโอหังแบบนี้ อย่าหวังความเมตตา และอีกเม้นต์ก็ย้ำว่า พอโตขึ้นมันก็แหวงกัดเรา เป็นงูมีพิษที่รีดยังไงก็ไม่หมด เพราะมันแฝงตัวขยายพันธุ์ตลอด ทางด้านพี่น้องที่เน้นเรื่องชาติพันธุ์บอกว่า พ่อแม่มันชั่ว ลูกมันก็ต้องชั่วตาม สั่งอะไรทำหมด เมืองนี้มันเหมือนถูกสาป และอย่ามาโวยวายใส่ไทย ไปโวยวายใส่ไอ้ฮุนเซนบ้านพวกมึงเถอะ คอมเมนต์ทิ้งท้ายที่เจ็บแสบที่สุดคือ เนรคุณแบบนี้ไม่ต้องให้เข้ามาเรียนอีก ปัดให้หมด เอาเวลามาบริหารเด็กไทยให้ดีขึ้น เด็กไทยยากจนที่ไม่มีที่เรียนยังมีอีกเยอะ พ่อแม่พวกมันไม่อบรมให้รักไทย สอนแต่ให้เกลียดไทย งั้นก็อยู่กับความเกลียดชังในประเทศตัวเองต่อไปเถอะ
นี่คือบ้านของประชาชนอยู่ข้างในนะคะ ประชาชนจะไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้ว แล้วไทยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วที่นี่เป็นแผ่นดินของกัมพูชาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไทยมาเอาไม่ใช่ของไทยนะคะ เป็นของกัมพูชาและไม่ใช่ AI ด้วยค่ะ แล้วประชาชนเดือดร้อนจะไม่มีบ้านอยู่อยู่แล้วค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย
ล่าสุดหนุ่มเขมรหรือว่าเด็กเขมรคนนี้บอกว่าไทยมาทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง เพราะว่าตรงนั้นเป็นดินแดนของกัมพูชา โอ้โห ขนาดเป็นเด็กเนี่ย ขนาดเป็นเด็กเรียนแค่ไม่ถึง ป.5 เขายังสั่งสอนกันมานิสัยซั่วๆ แบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะ เพราะว่าถ้าไม่สั่งสอนกันมาแบบนี้ เด็กจะไม่รู้เลย อันนี้เขาสั่งสอนกันมาให้เกลียดคนไทย แต่ว่าวันนั้นเกลียด แต่วันนี้ออกมาวิงวอน ออกมาขอร้องประเทศไทย พร้อมบอกว่าถ้าไทยไม่เปิดด่าน จะไปฟ้องศาลโลก โอ้โห สาวลาวฟังคำนี้รู้สึกว่าเขมรนี่หน้าโง่จริงๆ พี่ๆ FC หน้าโง่ อะไรสู้ไทยไม่ได้ จะไปฟ้องอยู่อย่างเดียว โอ้โห ขี้ฟ้องจังเลยเนาะ เขมรนี่ถ้าไม่ฟ้องนี่ก็คือจะตุยกันหมดทั้งประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีปัญญาก็เรียนเองดิ ไหนบอกว่าปิด 100 ปีเขมรก็ไม่ตุยไง ปัจจุบันนี้ยังไม่ถึงปีเลย จะตุยกันหมดประเทศแล้วเหรอ จะไปฟ้องศาลโลกแล้วเหรอ เชิญไปฟ้องเลย ใครเขาจะฟังเขมร ใครเขาจะเชื่อเขมร เขมรมีแต่คำตอแหล มีแต่คำหลอกลวงทั้งนั้น โอ้โห ล่าสุดจะไปฟ้องศาลโลก วิงวอนประเทศไทยให้เปิดด่านแล้วเหรอเขมร ทำไมเก่งนัก ทำไมไม่เปิดเองเลยล่ะ เก่งนักทำไมไม่สร้างโรงเรียนล่ะ ไหนบอกว่าได้ทุนเรียนฟรี แต่สุดท้ายได้แค่ปลากระป๋องกับข้าวสารเหรอ โอ้โห น่าสงสารจังเลย ຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງເດຍເອງກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້. ມື້ນີ້ນ້ອງຈິນອາດຈະບໍ່ໄດ້ມາອອກນຳເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່ານ້ອງຄາໄປທຳກິດຈະກຳໃນໂຮງຮຽນ ແລ້ວກໍຄືເພິ່ນໄດ້ຟ້ອນນະ ພີ່ໆ FC ໄປຟ້ອນຢູ່ທີ່ຄອນພະເພັງເນາະ. ນ້ອງເດຍບໍ່ໄດ້ໄປນຳ ເພາະວ່ານ້ອງເດຍໄຂ້ບໍ່ທັນເຊົາຈັກເທື່ອ ພີ່ໆ FC. ຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງເດຍກໍຂໍຝາກພີ່ໆ FC ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຫຼືວ່າກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນໃຫ້ທາງຊ່ອງນ້ອງເດຍສາວລາວແດ່ເດີ້. ພົບກັນຄລິບໜ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ.